มันก็ต้องอยู่ในสเกลของวันหยุดช่วงสงกรานต์เนาะ
ครับผม ใช่ฮะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์แต่ไม่มีการเล่นน้ำแต่ว่ามีไนน์เอ็นเตอร์เทนจ้ะ
ถูก นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็สาดน้ำมันน่าจะไม่ใช่แล้ว
ครับผม
คือคุณผู้ชมพวกเราก็รู้กันทั้งประเทศใช่ไหมว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยค่ะเขาได้ออกประกาศงดการจัดงานวันสงกรานต์นะคะ
ครับ ครับผม
งดการเดินทางกลับภูมิลำเนา งดการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่คือหมายถึงที่จะต้องแบบไปรวมกันเยอะๆใช
อยู่ใกล้ๆกัน ครั่บ
แล้วก็งดกิจกรรมที่ต้องรวมตัวกันหรือเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงอะไรแบบนี้
ครับแต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่เรายังทำได้อยู่นะครับ ก็คือให้สรงน้ำพระอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากแสดงความกตัญญูก็ขออนุญาตเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะแสดงความกตัญญูหาผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัดเอง
ค่ะ อือหือค่ะ
หรือว่าที่บ้านเนี่ยนะฮะก็สามารถใช้เทคโนโลยีอย่าง
อือหือ
FaceTime หรือวิดีโอคอลหรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ยังโทรไปได้นะครับผม
ค่ะ นะคือตอนนี้เราก็จะถือปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งประเทศเลยนะคะเพื่อที่พวกเราเนี่ยจะผ่านพ้นสถานการณ์โควิดไปด้วยกันไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ ครับผม